สวัสดีครับ ผมก้องตลาดที่ดินนะครับ วันนี้เราจะไปดูทรัพย์สวยๆเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นกิจการอพาร์ตเมนต์ที่ใจกลางเมืองเชียงรายครับ เริ่มต้นนะครับ เข้าไปที่ www.taladteedin.co.th นะครับ เสร็จแล้วก็ search คำว่าเมืองเชียงรายนะครับ เพราะว่าแปลงนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะไปดูแปลงนี้นะครับ เป็นกิจการอพาร์ตเมนต์ในเมืองเชียงรายนะครับ ขนาดพื้นที่ 98.7 ตารางวาครับ กดคลิกเข้าไปดูครับ ก็จะเป็นแปลงนี้นะครับ เป็นกิจการอพาร์ตเมนต์อยู่ในเมืองเชียงรายขนาด 98.7 ตารางวานะครับ มีห้องพักทั้งหมดเนี่ย 11 ห้องนะครับ เราก็ไปดูรูปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายที่ผู้ประกาศนะครับได้ส่งมาให้เรานะครับ เราไปดูทางเข้ากันได้นะครับ สมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าที่ดินแปลงเนี้ยหรือว่ากิจการอพาร์ตเมนต์ตรงเนี้ยนะครับเขาอยู่ติดถนนไหมถนนกว้างไหมอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถใช้เว็บของเราเนี่ยนะครับดูได้ครับ โดยที่เราก็เข้าไปกดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทางเข้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็ถ้าจะเข้ามาจากซอยแล้วเนี่ย ตัวอพาร์ตเมนต์ก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เป็นตึกสีฟ้าหลังคาสีออกส้มๆ ตรงนี้นะครับ ก็เข้าออกสะดวกครับ เราก็ทำเลที่ตั้งของแปลงเนี่ยนะครับ จะอยู่ใจกลางเมือง อยู่ที่ถนนสันโค้งน้อยซอย 9 นะครับ จะอยู่ใกล้กับโรงเรียนเทศบาล 5 เดินทางไปสถานที่สำคัญสำคัญอย่างเช่น โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ ก็ง่ายนะครับ ก็ห่างจากตรงนี้ประมาณสัก 2.4 กิโลนะครับ ห่างจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมประมาณ 1.7 กิโลนะครับ ห่างจากหอนาฬิกาก็ประมาณ 1.7 กิโลเช่นกันนะครับ หอพักตรงนี้มีรายได้ต่อปีประมาณ 350,000 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อผู้ประกาศขายได้นะครับ โดยเข้ามาที่เว็บเรานะครับ แล้วก็ค้นหาอย่างที่ผมแจ้งเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดไปดูที่ข้อมูลผู้ขายครับ ก็สามารถติดต่อคุณนุได้นะครับ ได้ที่เบอร์ 094 259 9728 นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะ สนใจที่จะประกาศขายนะครับ หรือว่าจะให้เราทำรีวิวให้นะครับ ก็สามารถติดต่อตลาดที่ดินได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ